สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาใส่ผ้าเบรกนะครับผม
ไม่ใส่ตัวนั้นเหรอแผ่นมันอะ
มาลองก่อน
ข้างไหนข้างไหนรู้ไหมน่ะ ต้องงัดเข้าต้องงัดขึ้น
อืม
มันต้องงัดไอ้ตัวนี้ขึ้นไม่งัดไม่เข้า
อืม โอ้หันพวงมาลัยให้หน่อย
งัดขึ้นดิงัด ไม่
เอ้า
ฝั่งนู้นก็งัดด้วย
ตอนนี้ก็ต้องงัดด้วย
อืม
ไม่เห็นเข้าเลย
มันเข้าลึกเกินไป อืม เอาข้างบนก่อนข้างล่างงัดแน่ แต่ข้างบนให้ได้ก่อน ข้างล่างค่อยงัด อืม
ก็ไม่เข้าอยู่ดี
ไม่มีเลย ก็บอกว่างัดก่อน งัดตัวนั้นอ่ะเออนั่นแหละมันติดมันติดเงี้ยงมันตรงเนี้ยเห็นไหม
ไปบนพวงมาลัย
นี่แหละบอกว่างัดงัดแต่ มันติดอีก
เราไม่เห็นที่งัดเหรอ
มันลองเอาออกเราเอาเอาตัวนี้ออกไม่ได้เลย
อ๋อ แล้วออกมันก็ยากเข้ามันก็ยากเป็นเรื่องธรรมดา
มันเข้ายิงตอกนี่ยิงลงเนี่ย
ไหนวะ
อ่ะ
ไปอยู่ไปปลายดิ
นั่นแหละ ให้มันเข้าตรงนั้นเอ้ยงัดอีก นี่เนี่ยงัดตรงเนี้ยมันตะกี้มันจะเข้าแล้วแต่มันหลุดอีก มันจะงัดให้
มันอยู่ด้านหลังด้วยไม่ใช่ว่าแค่ตรงนี้
เหรอ
ตรงนี้มันงัดขึ้นอยู่แล้วแต่มันเข้าไม่ได้ด้านหลังอะมันไม่เข้า โอ้ อะไรวะ ออกแบบอะไรนี่วะ
แผ่นมันตกอะไม่เห็นไง
หืม
แผ่นมันตกอะไม่เห็นเหรอ
วิธีการน่ะมันรู้ว่าทำยังไงเนี่ยมันรู้บอกก็บอกได้แต่วิธีใส่จริงๆเนี่ยเอาพี่บอกว่าเกี่ยวข้าวไปเลย เอาพี่บอกนะ เกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวอย่างนี้นะจับอย่างนี้จับอย่างนี้แล้วก็ดึงแบบนี้อ่ะนี่คือวิธีการ บอก แต่วิธีการเกี่ยวจริงๆให้ไปเกี่ยวทั้งวันเกี่ยวได้ไหมไม่ได้วิธีการกับการกระทำไม่เหมือนกัน อันนี้พี่ก็บอกได้เนี่ยเอา โยกซ้ายโยกขวาเข้าไปนะมันก็เข้าแล้วอ่ะพอเอาจริงๆมันเข้าไหมมันไม่เข้า นี่เราพักเที่ยงก่อนหรือว่า ยังไง กี่โมงแล้ว
หิวแล้วล่ะ ฮะ
หิวแล้ว